คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูหวยฮานอยนะคะเพื่อนๆสูตรเม็ดเดียวค่ะวิ่งรูดตัวเดียวนะคะรวมสามนอยเนาะพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะเรามาดูของวันที่สิบเก้ากันก่อนเนาะวันที่สิบเก้านะคะเพื่อนๆผลนะคะพิเศษสามศูนย์หนึ่งนะคะแล้วก็แปดสามเนาะสามศูนย์หนึ่งแล้วก็แปดสามไม่เข้านะคะหลุดทั้งบนทั้งล่างรอบปกตินะคะห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสองแล้วก็สองสามนะคะท่านไหนที่ วิ่งรูดเลขสองนะคะทุกคนก็เข้านะคะ เจ็ดสองนะคะแล้วก็อันนี้เข้าเป็นแตกตัวกลับนะคะ แตกตัวกลับเนาะ แล้วก็สองสามนะคะท่านไหนที่วิ่งและรูดเลขสองก็เข้าสองสามนะคะมาดูรอบ วี ไอ พี ค่ะ เก้าสองหนึ่งนะคะแล้วก็ห้าห้าค่ะ สองหนึ่งก็เข้าตรงๆนะคะ แตกตรงๆนะคะ วันนี้ปังสุดๆนะคะเพื่อนๆห้าห้าไม่เข้าเราเข้า เจ็ดสอง สองสามแล้วก็สองหนึ่งนะคะมาดูของวันที่ ยี่สิบนะคะเพื่อนๆวันที่ยี่สิบเนาะสูตรวัดดวงนะคะ ถือว่าวันที่สิบเก้านะคะผลงานเป็นที่โอเคเนาะ ทำให้วิ่งรูดเลขสองนะคะก็เข้าสองเจ็ด สองสาม สองหนึ่งนะคะมาดูกันต่อของวันที่ยี่สิบเดือนพฤษภานะคะเพื่อนๆสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดตัวเดียวนะคะต้องให้ที่เลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์เนาะ ศูนย์ศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์อันนี้ ตามมาเลยเนาะศูนย์สามสามศูนย์นะคะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะท่านไหนชอบศูนย์ตัวไหนก็นำไปเล่นได้เลยนะคะหรือว่าจะวิ่งรูดเลขศูนย์ ทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆต้องจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพื่อนๆต้อมขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ หลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสนไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย